สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ นี่นะคะ พอดีมีคนใจดีให้มา มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้นะคะ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห่ 1ถุงใหญ่ ตอนนี้เราก็จะมาเอาน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อที่จะล้าง เขาเรียกอะไรนะ ยางมันอะ ก็เขาคงจะล้างมาบ้างแล้วอะ แต่เราก็จะมาล้างใหม่นะคะ เพื่อทำความสะอาด แล้วก็เด็ดขั้วดำๆออกเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็เด็ดไปหมดแล้วนะคะ ขั้วดำๆ เราก็แช่น้ำเกลือไว้อีกเช่นเคยนะคะ สักพักหนึ่งค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะอันนี้จริงๆเขาก็แช่มาแล้วล่ะแต่เราก็มาล้างทำความสะอาดนี่นะคะ สี เม็ดมัน น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ <laughs> ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเท น้ำเกลือออกนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ พักไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ สรรพคุณก็มีมากมายนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย เดี๋ยวจะลงไว้ ในใต้คลิปนะคะ ว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง บำรุง มันเขาเรียกว่าเป็นอะไรสมุนไพร น้ำสมุนไพร น้ำ ผลไม้เพื่อสุขภาพอะไรประมาณนี้ มาค่ะ เรามาตั้งน้ำกันนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำไว้สักประมาณครึ่งหม้อนะคะ นี่นะคะให้มันท่วมเม็ดนะคะ เดี๋ยวรอตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เนี่ยนะคะ ใบเตยนะคะ แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ เนี่ยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็เอาใบเตยที่เรามัดไว้เนี่ย ใส่ไปสัก 3-4 มัดนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด ให้ใบเตยหอมสักหน่อยนึงนะคะ เนี่ยน้ำก็จะเดือดละ กลิ่นใบเตยก็หอมออกมาเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เทมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราพักไว้จนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็ต้มให้เดือดนะคะ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดู เดี๋ยวเราทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 20 นาที เนี่ยค่ะ เม็ดมันก็จะเริ่ม ค่อยๆลอยมาแล้ว พอมันสุกแล้วมันจะลอย ตอนนี้ก็ รอ เนี่ยนะคะลอยแล้วค่ะ สีสวยมากเลย <laughs> พอมันลอยแล้วเนี่ยมันก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะเนื้อมันก็จะนิ่มเราสามารถเอามา บีบได้นะคะบีบให้เนื้อน้ำมันออกมานะคะ เนี่ยนะคะ ก็ต้มไว้อีกสักพักหนึ่ง ก็ประมาณ20นาทีนะคะ กลิ่นก็หอมมากเลย หอมใบเตยด้วยแล้วก็หอมไอตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอา ใบเตยออกนะคะ เอาใบเตยออกให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆสนใจก็เอาไปทำกินกันได้นะคะ ง่ายๆค่ะ นี่นะคะเอาใบเตยออกให้หมดนะคะ ตอนนี้เราก็ต้ม มะม่วงหาวมะนาวโห่ได้มา สักพักหนึ่งละ20นาทีได้แล้วเราก็จะมาตักออกนะคะ ตักเม็ดออกนะคะเพื่อที่เราจะไป คั้นเอาน้ำออกนะคะ แต่มันร้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ มันรีบมันไม่มีเวลาเดี๋ยวต้องไปทำงานก็เลย ใช้อันนี้บี้บี้ไปนะคะ พอเรากดไปเนี่ยเนื้อมันก็จะแตก เราก็เอาน้ำที่เราต้มเนี่ยออกมายีนะคะเอามาเทใส่แล้วก็ยีไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพื่อนๆอดใจรอนิดนึง <laughs> เนี่ยนะคะ ก็ร้อนอยู่ค่ะ จริงๆถ้าไม่นั่นก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนก็ได้นะคะแล้วก็มาคั้นเอาน้ำออกนะคะ เนี่ยนะคะ พอคั้นเสร็จเราก็เอามาเทใส่ในหม้อเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ไปคั้นต่อเนี่ยค่ะบี้ๆไปเรื่อยๆก็ตักน้ำในหม้อใส่อยู่เนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ขอทำก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าขาวบางมานะคะ แล้วก็เทน้ำในหม้อออกมากรอง ฝุ่นอีกทีนะคะ กรองพวก ให้มันเป็นน้ำใสๆนะคะ เนี่ยนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบาง ตอนนี้มันจะร้อนนิดนึง จะทำยากนิดนึง <laughs> ทำลำบากนิดนึงมันร้อนนะคะ แต่เราก็ ที่จริงรอให้มันเย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาเราต้องรีบทำ <laughs> ก็ทำแบบร้อนๆเนี่ยแหละ เนี่ยนะคะ พยายามคั้นเอาน้ำออก แล้วก็มาเทใส่ในหม้อเนี่ยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อน หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ตอนนี้คือน้ำมันก็ร้อนอยู่ เราก็ใส่น้ำตาลได้เลยนะคะ แล้วก็คน ไม่ให้น้ำตาลมันติดก้นหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ รอให้น้ำเดือดสักหน่อยหนึ่ง เพื่อนๆชิมรสชาติได้นะคะ เติมน้ำตาลไปแล้วถ้ามันไม่หวานเนี่ย เราก็สามารถเติมเพิ่มอีกได้นะคะ ลองชิมดูนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้วเราก็จะพอนะคะ ปิดแก๊ส แล้วก็พักรอให้มันเย็นสักประมาณชั่วโมงนึงนะคะ นี่นะคะ หลังจากมันเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมากรอกใส่ขวดนะคะ อันนี้ ยัง ไม่ได้หาซื้อขวดไว้ ก็เลยเอาขวดน้ำที่เราใช้ดื่มเนี่ย เอามาล้างนะคะ แล้วก็เอามากรอก ทำไม่เยอะค่ะ ได้ประมาณ3ขวดน่าจะได้ นี่นะคะ พักไว้ จริงๆถ้าหาขวดใส่ก็เล็กๆมันก็สวยงามดีนะคะ อันนี้ก็ขอกรอกก่อนนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กรอกเสร็จแล้วนะคะ ได้3ขวด เสร็จแล้วเรามาลองใส่น้ำแข็งนะคะ เอาน้ำแข็งอยากกินแบบเย็นๆก็เอาน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ แล้วก็ เติมน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เนี่ยนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ